ทำมือยังหากินยาก ทำไมเนี่ยสดๆเนี่ย ทำมาเป็นยุทแถวบ้านเขาไม่ได้กินนะอันนี้เขามาเปิดตลาดใหม่เพราะว่า น้ำมันเสาร้านนี้ไว้ใจได้เนื้อสดเด่นดืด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 
ทำไมรสชาติไม่เหมือนวันนั้นเลยวะ
เป็นจังได น้ำจิ้งเลงอยู่เนาะถึงมาไหน
แล้วก็ ลงเอง การละ
ทำไม นี่มึงอย่าบอกนะมึงใส่ไปเนี่ยขี้เพี้ยด้วย
ใช่สูตรพ่ออันปันมันอร่อยอยู่แล้วแหละ
สูตรไหนก็ต้อง
ออมครับออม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  ออมเนื้อใส่ขี้เกียจใส่เลือดมันเข้มข้นมันแซ่บเด้ แต่ เมื่อ หอมอีหลีวะสุดยอดเลย หอม
เจียงทางทางนี้นะมองว่า
ชั้นสองประกาศขายห้องเต็มเลยมึง
นะ
ไอ้เหี้ยกลัวกันเหมือนกันกลัวกันเหมือนกูนี่แหละ
เอากลัวให้แหนงความตายอยู่เลย
นะ
อืม
ตายในห้องไง
เอาตัวไตลงมา
กูยังว่าไอ้เบมมันมันมองผิดหรือเปล่าบางคนก็บอกว่าตายอยู่บนห้อง
เสียบข้าวได้ดีก่อน
ชั้นสอง
พุ่งจักกันตัวนั้นจะเป็น
ไม่รู้สิกูนอนไม่หลับ
แพ้ขึ้นลิฟต์ต้องกันเนาะ
เขาไม่ได้ขึ้นเขาเดินขึ้น
อาจจะเคยขึ้นลิฟต์ด้วยกันก็ได้
กูก็เลยหอบ หอบสำมะโนครัวมานอนนี่แม่งเลย วันแรกนี่ถ้าฝนไม่ตกนะเนี่ย พวกกูหอบกันมาตั้งแต่วันแรกแล้วเนี่ย
ทำพักกับเนี่ย ไม่กินเนี่ยไม่มี
เหลี่ยมอ่ะ
กันเนี่ย ตับตับ
ชิ้นใหญ่ไป เอาชิ้นเล็กๆดูปากด้วยเวลากินอ่ะปากเล็กๆแต่เวลาด่าคนนี้กวางชิบหาย
ด้านหน้าด้วยลอง
เอ้ยใหญ่ไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ลงล่างกันหน่อย
อืม
ลงล่างนะ
หมดสดอันนี้
ฮะ
เอาเป็นลาบ เอาสดมากิน
เดี๋ยวนะ ต้องบอกด้วยว่าร้าน
อืม
เขาไม่เคยไปซื้อของเขาเนาะ
กูไปตลาดรัตนากร
ชิ้นนี้มันเก่าชิ้นนั้นมันใหม่ชิ้นนั้นต้องจุชิ้นนี้ต้องลาบ
ที่เดียวกันเนี่ย
โอ้มึงสีนี่เนาะ
เดียวกันห้องเปล่าอยากกัน เดียวกัน ไป เห็นเนาะ ก็เป็นไง
แล้วไอ้ตะปุ่มตะป่ำอะไรของมึง
ยังยังมึงจ้างฝ่ายวิดีโอ
หือ
นี่เดียวกัน
พี่บอกเอาหมาอยู่แล้วกูญาติ
ไปแซ่บ
ห้องขี่
ขาเสื้อขาเสื้อ จับขาแซ่บ
อุ้ยแมงร่วง ก็เวียนตลาด ไม่ใส่เลือด
เลือดเขาจะเวลา
แต่ผลของมันไม่รู้หรือ
เดี๋ยวรอ ทั้งหมดนะ
อืม
มัน มันตัวแสบกว่า เอาก่อน
ปลาไข่ใส่หอดซ่าว่ะ
ฮะ
จนเมียบ่อยู่นำเนาะอันนี้ก็ได้
ใช่
พี่